สวัสดีค่ะ ปรางนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สโมสรสัญญาบัตรที่ค่าย ค่ายอะไรสักอย่างตรงสัตหีบค่ะ ตอนนี้ก็คือเพื่อนคุณพ่อพามาเลี้ยงข้าวกลางวันนะคะ ที่ค่ายนี้ ซึ่งคุณพ่ออยู่ทางหลังนู่น บริเวณหลังคาสีขาวๆตรงนั้นคือสโมสรสัญญาบัตรที่ท่านมาเลี้ยงเลี้ยงข้าวเราวันนี้ค่ะ แต่ระหว่างรอมื้อกลางวัน ฟางเห็นว่าน้ำทะเลกำลังลด ก็เลยอยากจะลองเดินเที่ยวดู ตอนนี้ก็ห่างจาก ห่างจากชายหาดมาไกลเหมือนกัน แต่ว่าจุดหมายเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะ จุดหมายเราต้องไปถึงเขตน้ำทะเลตรงนี้ อีกไกลโพ้นเลย เดี๋ยวเราเดินกันต่อกันดีกว่า เดินมาอย่างนี้นะ ตรงกลางทะเลมัน มันไม่ค่อยมีทรายสวยๆเหมือนชายหาดเลย มันจะเป็นพวกแบบว่าเปลือกหอย แล้วก็มี อืม หิน แล้วก็เป็นกรวดค่ะ จะเป็นสีโคลนๆนิดนึง ไม่ใช่สีขาวๆ นี่แบบนี้ แต่ว่าก็มีเปลือกหอยสวยๆอยู่ด้วย <laughs> อืม นี่ชุดที่ใส่อยู่นี้นะคะ ก็เป็นเสื้อคลุมความร้อนของปรางเอง ก็คือเมื่อกี้ปรางรีบไป <laughs> หยิบเสื้อของพลมาค่ะ อืม เป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาแหละ แค่เอามาปิดคอไว้ จะได้ไม่โดนแดด <laughs> อืม เดี๋ยวถ้าเราไปถึงจุดหมายของเรากันแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย เบ